สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้อาจารย์รักษ์นะคะจะมาลุ้นๆกับคนดวงดีมีโชคในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะว่าสามลำดับของคนที่จะรวยนะคะจะเป็นดวงของใครกันบ้างนะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะก่อนที่เราจะมาลุ้นกันนะคะก็อย่าลืมนะคะส่งหัวใจให้กับอาจารย์รักษ์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยค่ะเราจะได้มาลุ้นกันกดกันหรือยังกดกันแล้วนะคะมาดูค่ะว่าคุณจะเป็นหนึ่งในคนดวงดีมีโชคของอาจารย์รักษ์หรือเปล่ามาลำดับที่หนึ่งเลยค่ะสำหรับครั้งนี้นะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นของวันพุธไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพฤหัสค่ะเรียกว่าช่วงนี้นะพลังบุญมาแรงค่ะส่งผลให้โชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะโชคลาภอยู่กับตัวเนี่ยทำอะไรก็มือขึ้นจะเป็นการค้าขายหรือจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก็โอเคเรียกว่ารับทรัพย์รับเงินกันจัดๆไปเลยนะช่วงนี้ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญนะคะจะได้เร่งโชคลาภให้เรามีได้เก็บได้ออมกันไว้ สำหรับลำดับที่สองนะคะของคนดวงดีมีโชคเนี่ยนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะเรียกว่าอยู่เฉยๆโชคลาภก็วิ่งมาให้ได้กรี๊ดกันสนั่นละเตือนกันสักนิดนึงค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเวลาได้เงินได้ทองมาได้โชคลาภมาเนี่ยนะคะเก็บไว้ค่ะอย่าตกตากนะคะมิฉะนั้นเดี๋ยวจะมันมีคนมาขอเรานะคะเงินมันจะเหลือไว้เท่าไหร่นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเสริมดวงเพื่อเร่งโชคลาภเนี่ย ช่วงนี้นะคะให้หมั่นช่วยเหลือคนที่เขายากไร้นะคะอาจจะเป็นขอทานก็ได้อานิสงส์ตรงนี้จะทำให้คุณมีโชคก้อนโตขึ้นค่ะ มาลำดับที่สามกันนะคะของคนดวงดีมีโชคงวดนี้นะคะเป็นของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะเรียกว่าโชคลาภมาอย่างเต็มๆเลยนะคะได้ปังไม่น้อยหน้าใครนะคะดวงดีแบบนี้นะคนที่เกิดพฤหัสบดีต้องหมั่นสวดมนต์และปฏิบัติธรรมบ่อยๆนะคะถ้าใส่บาตรหน้าบ้านต้องอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะทรัพย์สินจะได้เพิ่มมากขึ้นค่ะใครก็แล้วแต่ที่ทางบ้านจะเลี้ยงกุมารเทพเลี้ยงไข่เลี้ยงกุมารอะไรต่างๆตรงนี้นะขนมนมเนยอย่าให้ขาดนะคะเพราะเด็กเหล่านี้น้องๆที่คุณเลี้ยงเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีโชคลาภมากขึ้นด้วยเช่นกันเป็นไงคะสามลำดับของคนดวงดีมีโชคนะคะทั้งคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะคะอาจารย์รักษ์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะปังกันอย่างนี้นะอย่าลืมนะคะต้องรู้จักทำบุญรู้จักการบริจาคด้วยนะคะจะได้ร่ำรวยอย่างต่อเนื่อง คนไหนที่อาจารย์รักษ์ไม่ได้พูดถึงนะคะไม่ต้องกังวลนะเราไม่ได้มีโชคปังเหมือนคนอื่นแต่เราก็สามารถมีโชคลาภได้ด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะที่เป็นกำลังใจที่ส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์นะคะที่ช่วยกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ขอบคุณจริงๆนะครั้งหน้าค่ะเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นสามลำดับของคนดวงดีมีโชคกับอาจารย์รักษ์ได้นะคะสวัสดีค่ะ